บุรีรัมย์โคตรฟิตอัดท่าเรือผงาดแชมป์ไทยลีกเลกแรก ด้านธีราทรเล่นโคตรเก๋าอย่างกับเอียนากะ ขณะที่เมืองทองลูปเดิมนอกบ้านฟอร์มแย่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้นั่งดูแบบจัดเต็ม 2 คู่ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เป็นทางฝั่งของการท่าเรือ เปิดแพสเตเดียมครับ รับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากฝูงฟุตบอลไทยลีกทีมปัจจุบัน ต้องบอกว่าสถิติของการท่าเรือเวลาเจอกับบุรีรัมย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะโดนบุรีรัมย์บุกมาชนะได้อยู่บ่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่แพ้ทางกันอย่างชัดเจนมากๆ ซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจแบบสุดขีดจริงๆนะครับ พวกเขาเป็นทีมเดียวในไทยลีกปีนี้ที่ยังไม่แพ้ใครนำเป็นจ่าฝูงยาวๆ ขณะที่การท่าเรือมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับ สกอตต์คูเปอร์แยกทางออกไป แล้วก็ใช้เป็นแมตต์ฮอลแลนด์คุม ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเกมนี้ดูเนี่ยต้องบอกว่าสนุกนะครับในเกมที่ท่าเรือเจอกับบุรีรัมย์ทั้ง2ทีมเนี่ยจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงแบบเต็มที่นะท่าเรือเนี่ยมีแฮมิลตันบดินทร์ผาลานะครับธนบูรณ์เกษารัตน์วรวุฒิศรีสุภาขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยนำมาโดยพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนฤบดินทร์สุพนัทเหมือนตาโบลิงกิดุมบัวย่าพีระดลโกลันเคาสิทธิ์เรียก full team เจอ full team นะครับซึ่งเกมนี้เอาจริงๆท่าเรือเนี่ยสู้บุรีรัมย์ได้สนุกนะครับมีโอกาสจะได้ประตูนำก่อนด้วยนะแต่สุดท้ายนะครับความเฉียบคมของการท่าเรือเกมนี้น้อยมากๆนะครับทำได้ไปแค่1ประตูจากลูกโหม่งของเอเลียสดอเลาะแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิครับโอ้โหความเฉียบคมต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเกมนี้นะครับประตูแรกก็สุดสวยพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันครับแต่กดเต็มข้อด้วยซ้ายสวยงามจริงๆลูก2เอเลสดอเลาะทำเข้าประตูตัวเองและก็ลูก3ก็สวยจากพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าโอ้โหทิ้งห่างคู่ต่อสู้เป็น9แต้มความแข็งแกร่งมีแบบจัดเต็มนะครับซึ่งเกมเนี้ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบุรีรัมย์เนี่ยสิ่งที่ต้องชื่นชมเขาคือเรื่องของความฟิตนะครับ คือบุรีรัมย์ฟิตมากเขาไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยเกมนี้ให้นักเตะ11ตัวจริงเล่นกันตลอดปรากฏว่าความฟิตเหนือกว่าการท่าเรือนะครับเห็นด้วยชัด ในช่วงท้ายเกมเนี่ยตอนที่บุรีรัมย์นำอยู่2-1อ่ะแล้วโอ้โหความฟิตของบุรีรัมย์ยังต่อบอลยังเข้าทำส่วนการท่าเรือแทบจะเดินแล้วครับไม่ไล่เพจทั้งที่โดน โดนนำอยู่อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลท่าเรือเซ็งมากแต่ก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นบุรีรัมย์ฟิตที่สุดในไทยลีกอันนี้คือจริงนะครับโอ้ฟิตมากครับแต่ละคนเล่นได้เกิน90 นาทีและที่สำคัญสิ่งที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกและก็จบเลกแรกด้วยการเป็นแชมป์ด้วยการเป็นจ่าฝูงเลกแรกแน่นอนแล้วคือเรื่องของ passion นะครับบุรีรัมย์เป็นทีมที่มี passion สูงต้องการ3คะแนน ถึงแม้ว่าบางเกมรูปเกมจะเป็นรองแต่สุดท้ายเขากับมุ่งมั่นสุดๆและสุดท้ายเขาก็ได้3แต้มเขายิงประตูคมความฟิตเขาได้ใจนักเตะเขาได้พร้อมวิ่งเพื่อทีมอันนี้เป็นสิ่งที่บุรีรัมย์เหนือกว่าทีมอื่นและพวกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบันและต้องยอมรับพวกเขาเป็นทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะเกมนี้นะครับคนที่ผมชื่นชอบที่สุดก็ต้องคนนี้ครับ พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเกมนี้ไม่มีน้องอาร์มสุประชัยใจเด็ดที่เขากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอาร์มสุประชัยใจเด็ดด้วยพี่อุ้มธีราทรในเกมนี้ถูกขยับมายืนเป็นปีกขวาแต่พี่อุ้มถนัดเท้าซ้ายเล่นอย่างเก๋าเล่นอย่างเนียนโอ้โหต้องบอกว่าบอลออกจากเท้าของพี่อุ้มแต่ละครั้งยังคงมีประโยชน์ยังคงเชื่อใจได้เสมอนะครับและประตูที่พี่อุ้มยิงได้เนี่ยเฉียบคมมากนะครับเท้าซ้ายยิงไซก้อยและเกมนี้พี่อุ้มพอขยับไปเป็นปีกเนี่ยกลายเป็นว่ามีโอกาสจบสกอร์ได้ 3-4 หนและต้องบอกว่าโอกาสเกือบได้เป็นประตูด้วยนะครับและประตู2ประตูที่บุรีรัมย์ได้เนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันจนคนในโลกโซเชียลแซวกันนี่ธีราทรหรืออากิฮิโร่อิเอนากะของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเท้าซ้ายเล่นปีกขวานิ่งๆเก๋าๆเสียบอลยากจ่ายบอลง่ายบอลเฉียบคมมีครบพี่อุ้มธีราทรหมดเขาเล่นในทุกตำแหน่งกันตอนนี้ยกเว้นประตูครับสำหรับพี่อุ้มแข็งแกร่งจริงๆถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้คุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่าตัวสุดๆของบุรีรัมย์สำหรับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับเพื่อนๆว่ายังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เล่นดีคือพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากนะเวลาได้รับโอกาสลงเล่นลูกยิงก็สวยแล้วก็สามารถคุมแดนกลางได้อยู่นะครับขณะที่คนอื่นๆของบุรีรัมย์ก็เรียกได้ว่ามาตรฐานดีไม่มีตกนะครับนพพลก็เซฟลูกยากๆได้ตลอดถึงแม้ว่าจะมีจังหวะออกมาตัดบอลพลาดแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับไปดูหลังจบเกมกันหน่อยเป็นทางฝั่งของมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชของบุรีรัมย์นะครับเขาพูดหลังจบเกมเขาบอกว่าเกมวันนี้เป็นเกมที่น่าพอใจ บุรีรัมย์เล่นเป็นทีมเยือน และก็สามารถเก็บ 3 คะแนนได้ ครึ่งแรกเนี่ยทีมได้ประตูขึ้นนำก่อน แต่ก็มาเสียประตูตีเสมอช่วงท้ายเกม ซึ่งมันทำให้ต้องเลือก แต่ก็สุดท้ายแล้วทีมก็ไม่เสียกระบวนแต่อย่างใด สามารถกลับมาได้ในครึ่งหลัง ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยทุกอย่างอาจจะยากเพราะการท่าเรือมาดี แต่ต้องยอมแล้วว่าในครึ่งหลังท่าเรือ drop ลงไป แต่บุรีรัมย์ยังสามารถรักษาโมเมนตัมที่ดีได้ ก็ทำให้ทีมคว้าชัยชนะนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ศึกษาการท่าเรือมาเป็นอย่างดีนะครับ ว่าท่าเรือมักจะหมดแรงในช่วงครึ่งหลัง เขาก็โจมตีตรงนั้น และนักเตะก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ขณะที่เรื่องของการที่ไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยในเกมนี้ อีชีบอกว่ามันเป็นแนวคิดของเขา ซึ่งถ้าเลือกผู้เล่นเป็น 11 ตัวแรกแล้ว นักเตะต้องสามารถเล่นได้จนครบ 90 นาที และต้องทำผลงานใน 90 นาทีได้ดี ส่วนการจะเปลี่ยนตัวมันมีรายละเอียดหลายอย่าง ต้องขึ้นอยู่กับนักเตะตัวสำรองนั้นๆ หรือแม้แต่รายละเอียดของเกมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่ทุกคนจะมาคิดว่าการไม่เปลี่ยนตัวเพราะผู้เล่นใส่ภาพผู้เล่นสำรองไม่เหมือนกับ 11 คนแรก ซึ่งตัวเขาเองไม่ได้คิดแบบนั้น และไม่ใช่ในส่วนของการตัดสินใจ เพราะว่าเกมมันไหลลื่น ก็ต้องปล่อยให้มันไหลลื่นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอิชิ ก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งทุกขุมกำลังจริงๆสำหรับบุรีรัมย์ณตอนนี้ต้องบอกว่าใครจะมาชนะบุรีรัมย์เกมแรกเนี่ยยังมองไม่ออกเหมือนกันนะ มาเยือนการท่าเรือที่เจอแฟนบอลเรียกได้ว่าเป็นพลังใจที่ดีให้กับการท่าเรือเจ้าบ้าน ยังเอาไม่อยู่เลยครับ บุรีรัมย์ไปยาวๆหลังจากนี้ขณะที่การท่าเรือพูดถึงกันหน่อย เอาจริงๆนะครับ การท่าเรือเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมนะ แฟนคลับก็พร้อม support ตะโกนเชียร์นักเตะอยู่ตลอดบรรยากาศที่แพทสเตเดียมเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ดีกดดันคู่ต่อสู้ทีมเยือนได้เป็นอย่างดี งบประมาณการทำทีมไม่อั้น มาดามแป้งก็ทำเต็มที่ แต่ผมมองว่าการท่าเรือตอนนี้นักเตะของพวกเขาอะเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยสำคัญ เรื่องของความฟิตด้วย ผมเห็นเลยช่วงท้ายเกมนักเตะท่าเรือหมดหรือแบบพอโดนนำ 2-1 ก็ถอดใจง่ายเกินไปทั้งที่แฟนบอลของพวกเขายังตะโกนเชียร์ยังให้กำลังใจ แต่นักเตะท่าเรือโดนนำไม่ไล่ press ไม่วิ่งแล้วอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่าเรือต้องไปแก้ในเรื่องของ passion ความต้องการเป็นผู้ชนะ คือเรื่องทักษะความสามารถอ่ะผู้เล่นท่าเรือไม่เป็นรองใครหรอก แต่ผมมองพวกเขาเฉื่อยไปหน่อย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเป็นแฟนบอลท่าเรือรับไม่ค่อยได้และในช่วงหลังนะครับ ทั้งที่ตัวผู้เล่นท่าเรือเนี่ยบางคนค่าเหนื่อยสูงกว่านักเตะบุรีรัมย์ด้วยนะ แต่ดูสไตล์การเล่นหรือวิธีการที่เขาแสดงออกมาต้องยอมรับว่าเขาแพ้กับบุรีรัมย์อย่างชัดเจนจริงๆ ก็ต้องไปปรับต้องไปแก้ ผมเชื่อแฟนการท่าเรือไม่พอใจหรอกครับ เพราะว่าทุกอย่างของการท่าเรือมันเพียบพร้อมที่จะลุ้นแชมป์แต่เล่นไปเล่นมาตอนนี้ห่างกับจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์เป็น 14 แต้มแล้วใช่ไหมซึ่งมันไม่ควรห่างขนาดนี้กับ คุณภาพของท่าเรือก็ต้องไปเรียกได้ว่ารื้อระบบรื้อวิธีการทำงานต่างๆกันยกใหญ่เลยสำหรับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของคู่ระหว่างบุรีรัมย์กับการท่าเรือจัดเต็มให้แล้วก่อนจะไปพูดถึงคู่เมืองทองนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นนะครับมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาและตอนนี้เกรเน่มีโปรนะครับกราโนล่าครับทุกรสชาติซื้อ2ชิ้นในราคาเพียง30บาทเกรเน่คุกกี้ซื้อ1แถม1ได้คุกกี้2ซองจ่ายเพียงแค่10บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง23พฤศจิกายนซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับจากนั้นคลิปนี้มาทิ้งท้ายกันที่เกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดบุกไปเยือนเชียงรายนะครับ คือผลงานช่วงหลังของเชียงรายก็ไม่ค่อยดีนะเกมตื้อๆแล้วก็ชนะคู่ต่อสู้ยากแต่ถือว่าเมืองทองผลงานในเกมเยือนก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับปีนี้เกมเยือนชนะนัดเดียวคือชนะลำพูนนอกนั้นเนี่ยหลุดเสมอกับหลุดแพ้เป็นซะส่วนใหญ่และเมืองทองเนี่ยเล่นเกมเยือนมาหลายเกมติดต่อกันเดินทางเนี่ย ไปมาทุกที่และนักเตะเริ่มที่จะมีอาการล้านะครับแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างในเกมนี้เพราะสุดท้ายแล้วโอ้โหเมืองทองผมนั่งดูอยู่วันนี้เนี่ย มันเป็นเกมที่อึดอัดมากมากจริงๆนะ คือตอนที่เมืองทองโดนคู่ต่อสู้นำเนี่ย คือเมืองทองภายใต้การคุมทีมของมาริโออะ เวลาเจอทีมที่เล่นเกมรับหลัง5แพ็คแน่นๆเนี่ย เขาไม่มีวิธีการเข้าทำเลยนะครับเขาต่อบอลไปมาเคาะบอล ไปแบ็คคืนหลังวนลูปเดิมอีกแล้วจริงๆเมืองทองสามารถเล่นลดจังหวะแล้วใช้จังหวะในการไปลุ้นทำประตูให้มากขึ้นมันแสดงเห็นจาก3นัดยิงได้17ลูกแต่อยู่ดีๆครับกลับมาเป็นทรงเดิมเคาะบอลไปเคาะบอลมาไม่เน้นเข้าทำเน้นเคาะบอลเน้นการครองบอลต่างๆสุดท้ายเชียงรายเขาก็ลงไปแพ็กเกมรับแน่นเมืองทองก็เจาะไม่ได้แล้วก็มาโดนฝังในช่วงครึ่งหลังเป็น 3-1 เป็นเกมที่ต้องยอมรับเมืองทองแพ้จริงๆนะครับฟอร์มผู้เล่นเกมนี้ก็ตกลงไปหลายๆคนเรียกได้ว่าตกลงไปทั้งทีมเกมรับก็พร้อมเสียไม่มีโฮชาปุ๊บเมืองทองส่งผลพีรพงษ์เรือนนินไม่ค่อยได้ลงเกมนี้ความมั่นใจก็ยังไม่ค่อยมาขณะที่แนวรุกวันนี้เอกนิษฐ์ปัญญาเจอทีมเก่าเหมือนเขาจะกดดันและฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับอานีเยไม่สมบูรณ์ ปรเมศอาจวิไลก็เรียกได้ว่ายังคงไม่เป็นชิ้นเป็นอันอีกแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาที่มาริโอต้องไปแก้ไขนะครับผมมองว่าตอนนี้เนี่ย มาริโอต้องเรียกฟอร์มมาหน่อยเพราะปีนี้เนี่ยเมืองทองเล่นมาชนะเพียงแค่3เกมเองนะคุณผู้ชม ซึ่งเมืองทองอ่ะไม่ควรมาอยู่ในจุดนี้ตัวผู้เล่นของเมืองทองเนี่ยศักยภาพทีมเนี่ยดูดีกว่าทั้งสุโขทัยกับเทโรอีกนะแต่สุดท้ายอ่ะเมืองทองอันดับคะแนนตอนนี้ต่ำกว่าพวกเขาแล้วอ่ะ เป็นการบ้านที่มาโรต้องไปแก้ไขเยอะเลยแล้วก็นักเตะบางคนที่ให้โอกาสเป็นตัวจริงแล้วยังไม่สามารถทำอะไรได้อ่ะผมว่าลอง drop แล้วก็เปลี่ยนเอาผู้เล่นสำรองที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองลงไปบ้างให้ทีมมันมีการแข่งขันในทีมเยอะกว่านี้หน่อย อันนี้ก็เป็นการบ้านที่มาโรต้องไปแก้นะครับเพราะว่าฟอร์มเกมเยือนไม่ดีจริงๆแต่ได้กลับมาเล่นในบ้านเมืองทองก็จะกลายเป็นคนละทีมแฟนบอล support แล้วก็โหนักเตะก็จะมาเต็มที่ แต่ มาตรฐานน่ะมันต้องมีให้ทั้งเกมเยือนและเกมในบ้านนะครับเป็นสิ่งที่มาริโอยูรอฟสกี้ต้องไปแก้ไขต้องไปปรับปรุงเลยนะครับก็หวังว่าจะกลับมาได้แล้วกันนะสำหรับทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็ต้องสู้ต่อไปขณะที่เชียงรายโอ้โหเกมรับเหนียวแน่นและวันนี้เกมลุกมานะครับบิ๊กฮั่นแล้วก็ทีมงานเนี่ยวางแผนวางแนวทางมาดีพวกเขาก็ควรได้3แต้มในเกมนี้ไปครองนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่สำคัญนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับรวมไปถึงขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรนเน่กาโนล่าบาร์พัทนะครับที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้ตอนนี้เกรเน่มีโปรนะครับกราโนล่าครับทุกรสชาติซื้อ2ชิ้นราคาเพียง30บาทเกรเน่คุกกี้ซื้อ1แถม1ได้คุกกี้2ซองจ่ายเพียงแค่10บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง23พฤศจิกายนสามารถซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ